An Mani no Padme Hum, Si Sa Ha Tam, Phu Nho Nam Mo Sang Kho, พุทขาบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาอาคีตานังวารังคันธังสิวารีจะมหาเทรังอาหันธามิธุระโตอาหันธามิธาตุโย อ้างวันทามิสัพพโซมบุญนาธรรมาสังฆปูเชมิ นามพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายันมานีโนภารัตสีสหัสสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยาถาพุทธโมนะ

धी सफो पु पूजेमि นะโมพุทธายะพระพุญตาใจรักนัยยานมานีนอบารันสีสหัสสุธัมมะพุทโธธรรมมสังโฆยาธรรมพุทธโมนะ พูนตาบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาอาคีตานังวารังคันทังสิวารีตมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทานตุโยอาหังวันทามิสัพพโซปูณาธรรมสังฆภูญเจมินามพุทธายะพระพุทธายรัตนายานมานีนภารั สีสาหัสสุธรรมมาพูนโทธรรมโมสังโฆญาธาพูนโมนาพูนตามบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอากีทานังวาลังคันธังสีวารีนทะมหันธ Angwanta mi thuroto Angwanta mi thatujo Angwanta mi sapaso puna dhamma พระพุทธายรัตนญานมานีนบารันศีสาหัสสุธรรมุูโธรธรรมโมสังโฆญาถาพุทโมนะ ो गोजा राम गोजा सन्द गोजा बन्धं शिवा रे धे रं वन्द मे Thamvanthami Thadyom Thamvanthami Sapasoh Puñha Dhammasangha Puñjemi Namo Buddha Yana Brahma Dhyana man lỵ nọ no vā rāt si sa sa dù tham mā phù tù tham mô dâng ngô dâng đâng ngô đâng đâng

มานีนุะรันสีสาสุตธรรมพุทโธธรรมโมสังโฆญาธาพุทโมนะพุทตาบูชาธรรมบูชาสังาะบูชา Agita ng warang bantang, siwarita mahadirang, ahangwan tabi turato, ahangwan tabi

พระพุทธตายรดนานญาณมานีนภรันศีสาหัสสาสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยาถาพุทโมนะพุทตบุญชาธรรมบุญชาสังฆาบุญชา อาคีตานังวารังคันทังสิวาริตมหาเทรัอห ah ังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทานตุโย อาหังันธามิสัพพโสภูณราธรรมสังฆบุญเจมินโมบุญทายะ ราพุตาตายระนาญานมีนระรศีสหัสสุธรรมาพุนโทธรรมโมสังโฆญาตาพุโมน พูนตาบูชาธรรมมบูชาสังฆาบูชฌานอาคีทานังวารังคันธังสิวารีธรรมะเทรังอาหังวันธามีธุระโตอาหังวันธามีธานุโย อาหังวันธามิสัพพะโส พุนธาธรรมะสังฆถุนเจมินามพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายันมานีนพรานสีสาหัสสาสุธรรมาพุนโทธรรมโมสังโฆ ยานธาบูตโมนะงภูตาบูตชาธรรมะบูตชาสังฆาบูตชาอาคีตานังวารังกันตังสีวารีธรรมะเทรังอะหังวันธามิทุระโต 아항 앙, 다미 앙, อาหันทามิสัพัสโซพุทธาธรรมะสังฆบูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตยรัตนายาณมานีนภรันสีสาหาสัจธรรมะ phu nô nam mô sanh hồ gia tha phu nô nam

อาหังวันธามิสัพพสงภูณฑธาธรรมะสังฆภูเชมินโมปูนายะพระภูนธาไตรัตนายันมานีนภารัสสีสานสุธรรมัง พุโน陀ถมโมสังญาถาบุตโมนังพุนถุบุญฌานธรรมบูชาสังฆบูชาอากินทานังวารังคันทังสิวารีธรรมาเทรังอาหังวันธามิตร อหังวันทามีทาตุโยอาหังวันทามีสัพพโสมพุทธาธรรมะสังฆบูเจมินโมพุทธายะพระพุทธาไตรรัตนายานมานีนอบา สีสหสุตตัมภูรูธรรมโมสังโฆยาธาพุทโมนา พูนทบุญฌานธรรมบูญาสั้างฆบูญาอันคินทานนังวารังคันทังสิวารีจามหาทีรังอหังวันทามิธุระตออหังวัน ธานมิธาตุโยอาหังวันธามิสัพพโสภูนทาธรรมะสังขปูเชมิน้อมไปที่หลวงปู่ดู enfin ่ นึกถึงท่านขอบารมีขอกำลังท่านมาที่เราให้ท่านช่วยรวมกำลังจักรพพัดกำลังไตาสารณคมที่มีอยู่ในสามแดนโลกธาตุให้หลวงปู่ช่วยรวบรวมมาเป็นกำลังแห่งบุญเป็นบารมีเป็นเมตตาน้อมเป็นกระแสบุญแผ่ไปให้ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดไปยังเทพเทวดาพรหมทุกภพทุกภูมิทุกชั้นเพื่อนมนุษย์และส,รรสัตว์และโลกวิญญาณที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดร่วมกันกับเราทั้งหมดพระสยามพระศรีสยามพระเสื้อเมืองพระสงเมืองศาลหลักเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองพระการเมืองทุกจังหวัดของประเทศไทยผู้ที่มีพระคุณต่อชาติศาสตร์กษัตริย์ทั้งหมดผู้นําจิตวิญญาณผู้นํา ศาสนาทุกศาสนาท่านพญายมราชหวงตาอ่อ,อ,อยพ่อมบริวารพระแม่ทรณีพระแม่คงคาแม่พระโภศพเท้าจาัตุโรกบาลทั้งสี่พญาครุฑพญานาผู้มีพระคุณตกองบุญพระพุทธพมรมบัญโยวัฒเมืองนะและสาขาผู้ที่คอยอุปธรรมคำชุนก็กูลดูแลสวนป่าภูด,ดูทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ปรารถนาสิ่งใดให้น้อมไปในสิ่งที่ท่านอธิษฐานครอบวิมานรวมกำลังรวมบุญรวมบารมีปรพบภพภูมิทรงวิญญาณนึกถึงพระนึกถึงหลวงปู่น้อมบารมีของท่านแผ่ไป <c oughs> สัเพนพูทธาสัพเพนธรรมาสัมเพนสังฆาภาราปาตาป่าจิงการนันจจยังภารัง อาราหันตาน้นจะเตนเชนะร่างขังผ่านทามีสาพพันสสามเพนพูททานสามเพรรำสามเพนสังข์ อาราปาตาปาจิงการนันจายังพารัง อาราหันตานัจะเตเชนนะพราคังผานธามิสาพาสุมสาเพนพูนทานสาเพนธรรมสาเพนสังขา ฮาราปาตาปาจิกานันจายังพารังอาราหันตานันจาตเชนะพระคังพานทามิสาพสุขพู

อธิษฐานอะไรไว้ปาถนาสิ่งใดให้น้อมเอานึกเอาปาถนาเอาอัปปมาโนพุทธโธอัปปมาโนธรรมโมอัปปมาโนสังคโฆอัปปมาโนโพธิสัตโตอัปปมาโนจักพัฏติโยพุทธโธสัพพัญยุตยานุมหาชนานุกัมปโก รรมโมโรกุตตโรวะโรสังโฆมัคคพพะรโธจะวิริยะทโรเถโรจะรมมะปัญโยเถโรจะอิเจตังรัตนตยังเอตัสอานุภาเวนะสัพพุกขาอุปทวะอันตรายณะสันตุบุญยาลาพระมหาเตโชสิทธิกิจจังสิทธิลาโพ,พสโสถีพระวันตุเตภะวตุสัพพมัง ขลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพ,พสังฆานุภาเวนะสัพพโพธิสัตยานุภาเวนะสัพ,พจักพัตติยานุภาเวนะสทาโสธี <c oughs> พระวันตุเต สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท,ท่านทุกรูปทุกนามที่ได้รวมใจรวมจิตรวมกำลังสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาด้วยบารมีหลวงปู่ก่อนนอนก่อนนอนขอให้คลื่นดีพลังงานดีเพราะจิตใจเราดีด้วยอารมณ์แห่งเมตตา ดีด้วยความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์สรรพสัตว์และโลกวิญญาณที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดด้วยความอารีต่อกันก็ขอให้คุณงามความดีนี้จงถึงแก่ทุกท่านจงเชื่อมกระแสะแห่งบุญในอดีตที่เคยสร้างเคยทำไว้ทั้งหมดมารวมที่ปัจจุบันเพื่อเป็นกำลังไปในอนาคตที่เป็นประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นต่อไป ก็ฝากไว้ซึ่งความดีด้วยบาร,รมีพระโพธิสัตว์ลมหายใจทุกลมหายใจที่เราใช้ขอให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองอบรมจิตใจอ่ <c oughs> ดัดนิสัยตัวเองอะไรที่มันไม่ดีก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆดัดมันออกจะด้วยวิธีการไหนก็ได้ที่จิตมีเจตนาที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้าสู่กระแสะแห่งบุญเข้าสู่กระแสะแห่งความดีแล้วจะได้เป็นผู้มีประโยชน์กับเขาบ้างกราบพระฝากชีวิตถวายชีวิต นึกภาพเอาว่าเรากราบพระพุทธังชีวิตต่างมีปูเชมีธรรมังชีวิตต่างมีปูจเชมิ สังขังชีวิตต่งมีปุเชมิพู้ทางวันทามิทางมังวันทามิสังขังวันทามิครูปัญชาจาริยา คุนางวันทามิมาตาปิตุคูนังวันทามิพระไตรศิกขาคูนังวันทามิสาธุสาธุอายุวันนสุขังสตัง สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านทุกรูปทุกนามที่ได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญภาวนาขอความเป็นปกติสุขแข็งความดีทั้งหลายจงบังเกิดถึงเวลานอนนอนปิดไลก่อนวะเนี่ย